สรุปข่าวสโมสร chelsea ประจำวันที่ สิบแปด เมษายน เรามาดูข่าว chelsea ในช่วงเย็น เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ chelsea สอง พาเลซ ศูนย์ เก็บตกหลังเกม ลอนดอนดาร์บี้แมตช์รอบรองศึก เอฟ เอ คัพ โดยงานนี้การแข่งขันฟุตบอล เอฟ เอ คัพ นัดเมื่อวานนี้นะครับรอบรองชนะเลิศอ่าก็เตะกันเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของประเทศไทย ผลการแข่งขันนั้น chelsea เอาชนะคริสตัลพาเลซไปได้ สองต่อศูนย์ ที่สนามเวมบลีย์นะ เดี๋ยวกันนี้เรามาดูประเด็นเด็ดหลังเกมกันดีกว่าว่าจะว่าอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวกันนี้เริ่มจากหนึ่งกันก่อนก็แล้วกัน วิเอร่าวางหมากมาดี โดยเป็นหนแรกในฤดูกาลนี้ที่ทางคริสตัลพาเลซประเดิมใช้แผนหลังสามคน และมันก็ดูได้ผลดีสุดด้วย เมื่อทาง chelsea ดูลำบากไม่ใช่น้อยกับการพยายามเจาะเกมรับของพวกเขา โดยโอกาสของพาเลซก็มีอยู่บ้างนะ แต่ก็ไม่สามารถเปลี่ยนมันเป็นประตูได้ ก่อนที่ท้ายสุดแล้ว chelsea จะมาลงโทษวิเอร่าจากสองประตูในช่วงท้ายครึ่งหลัง พร้อมเป็นฝ่ายตบเท้าเดินไปต่อในรอบชิงกับทาง Liverpool ในครั้งนี้ ต่อมาข้อที่สอง ลูกากูยังดูทรงๆนะ โดยงานนี้ทางไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นเกมลีกร่วมสองเดือนแล้ว แม้ว่าจะยังไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงตลอดทั้งสี่เกมในศึก เอฟ เอ คัพ ก่อนหน้านี้กับทางทีมที่ต่ำชั้นกว่า แต่ทางทูเคิลก็เลือกที่จะให้เขาเนี่ยรอโอกาสของตนเองที่มานั่งสำรองไปก่อนในเกมสำคัญแบบนี้ ซึ่งอนาคตของแข้งชาวเบลเยียมรายนี้ยังไม่ได้ชัดแจ้งแต่มันก็ค่อนข้างจะแน่นอนอยู่แล้ว หากผู้จัดการทีมยังเป็นคนเดิม เขาคงจะไม่สามารถเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงในทีมมาได้อย่างแน่นอน และสุดท้ายข้อที่สาม รอมานานเหลือเกิน แต่กันนี้บอกได้เลยว่ายากที่จะเชื่อว่านี่คือประตูแรกของแข้งไว้สเปนรายนี้ในรอบสามปี แต่มันก็เป็นประตูสำคัญเลยทีเดียว หลัง chelsea เจอเกมรับกระทางพาเลซเล่นงาน จนเกือบเสียความมั่นใจไปแล้ว สองแข้งลูกหม้อซัดครึ่งหลังดับพาเลซพา chelsea ลิ่วชน Liverpool รอบชิง เอฟ เอ คัพในครั้งนี้ โดยนะผมการแข่งขัน chelsea ออกสตาร์ทเกมอย่างเชื่องช้าแต่ก็มั่นคง ก่อนจะมาได้โอกาสยิงหนแรกในที่สิบนะฮะ จากเมสันเมาส์ก่อนจะตามมาด้วยอีกดอกจากลูกมงของไคชที่ลอยเข้ามือแจ็คบัตแลนนิ่มๆในครั้งนี้ ซึ่งทางคริสตัลพาเลซอาจจะไม่ได้สร้างความอันตรายให้กับลูกทีมของทูเคิลบ่อยนัก แต่เกมรับของพวกเขาก็ทำเอา chelsea เจาะไม่ค่อยเข้าเช่นเดียวกัน โดยท้ายครึ่งแรก chelsea มีลุ้นได้จุดโทษ แต่กรรมการตาดีเห็นมาว่าเกฮีไม่ได้เข้าสกัดโดนฮาเวิร์สเลยแม้แต่น้อย แข้งชาวเยอรมันจึงต้องโดนเหลืองไปตามระเบียบ โดยครึ่งหลังรูปเกม chelsea ดูดีขึ้น เน้นผ่านบอลกันไวและไม่ต้องคิดอะไรเยอะมากมาย ก่อนที่นาทีที่หกสิบห้า ไทบริกมิเชลจะเสียบอลง่ายหน้าปากประตู จนบอลถูกถ่ายไปถึงโรเบนลอฟตัสชีกได้ซัดฉลับให้กับทีมขึ้นนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์ ซึ่งพาเลซแม้จะต้องการประตูคืนแต่ก็ยังไม่สามารถครองเกมได้ และก็เป็นฝ่ายต้องตั้งรับอยู่ตลอดเลยนะ นาทีเจ็ดสิบหก chelsea ก็ต่อบอลกันเนียนตามมากยิ่งขึ้น ถึงแวนเนอร์ดึงเอาไว้ดึงจังหวะก่อนจะทิ่มให้กับทางเมสันเมาส์แต่หนึ่งทีหลุดเข้าไปซัดไปถึงสองต่อศูนย์ หลังจากนั้นโยอาคิมฮันเดอร์เซนได้โขกเน่งๆหลุดกรอบไปเองพลาดโอกาสตีไข่แตกแบบน่าเจ็บใจ ตามมาด้วยโอกาสของ ซี เอส และก็ลูกากูท้ายเกมที่ยังไม่สามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้ก่อนจะจบเกมไปด้วยสกอร์ดังกล่าวกับการเข้าชิง เอฟ เอ คัพถึง สาม ปีซ้อนของพวกเขาในเวลานี้ ทูเคิลยกย่องฮาเวิร์ดพรสวรรค์สูงเหมือนสามแข้งตำนานจากทางอาร์เซนอลและก็แมนยูนะ โดยการที่ทางโทมัสทูเคิลผู้จัดการทีม chelsea ได้ให้สัมภาษณ์ชื่นชมลูกทีมคนสำคัญอย่างทางไคส์ฮาเวิร์ดว่าเป็นกองหน้าที่มีพรสวรรค์สูงเหมือนสามยอดตำนานอย่างทางเดนิสเบิร์แคมป์โรบินฟานเบอร์ซี่และก็ดิมิชาเบอร์บาตอฟเลยทีเดียวผมมองเห็นพรสวรรค์บางอย่างของทั้งเดนิสเบิร์แคมป์โรบินฟานเบอร์ซี่และก็ดิมิชาเบอร์บาตอฟรวมอยู่ในตัวของไคส์ฮาเวิร์ดซึ่งการเล่นของเขาทำให้มองภาพเหล่านั้นทับซ้อนขึ้นมาเลยทีเดียวฮาเวิร์ดสามารถเล่นตำแหน่งที่อยู่กึ่งกลางระหว่างกองหน้ากับมิดฟิลด์ได้อย่างสมบูรณ์แบบรวมถึงตำแหน่งของทางสไตรเกอร์กับตัวกึ่งปีกด้วยเช่นเดียวกันซึ่งนั่นหมายความว่าเขาคือ number nine ที่สร้างเกมบุกได้ด้วยตนเองอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดเลยนะ ความจริงแล้วผมติดตามฟอร์มของฮาเวิร์ดคนนี้มาตั้งแต่สมัยที่เขาค้าแข้งอยู่กับทางเลเวอร์คูเซ่นนู่นแล้วซึ่งตอนนั้นยังจินตนาการไม่ออกเลยว่าเรานั้นจะสามารถฝึกสอนนักเตะดาวรุ่งคนหนึ่งให้เก่งแบบนี้ได้ยังไงหลังจากนั้นพอผมย้ายจากทางลีกเยอรมันมาคุมทีมปารีสแซงต์แชร์กแมง เขาก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายที่อยากได้ไปร่วมทัพจึงยังคงติดตามฟอร์มต่อไปพร้อมลงลึกไปในรายละเอียดในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย ผมชอบไอเดียที่โค้ชของเลเวอร์คูเซ่นตัดสินใจให้ฮาเวิร์ดคนนี้ขึ้นไปยืนเป็นหน้าเป้าและเมื่อเห็นทุกอย่างที่เขาทำโดยเฉพาะเกมบอลถ้วยนัดชิงกับทางบาเยิร์นมิวนิกทีมงานของผมก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันนะว่านี่แหละคือบทบาทที่เหมาะสมที่สุดแล้วสำหรับเด็กคนนี้ โคชีลูกากูเหลือแค่หกวีคกู้อาชีพที่ chelsea นะ โดยโจโคอดีตกองกลางทีมชาติอังกฤษชี้มาว่าโรเมลูลูกากูมีเวลาอีกเพียงแค่หกสัปดาห์เท่านั้นในการกอบกู้อาชีพของตนเองกับทาง chelsea โดยดาวยิงทีมชาติเบลเยียมกลายเป็นแค่ตัวสำรองในรั้วสแตมฟอร์ดบริดจ์แม้แต่เกมบอลถ้วยอย่างทาง เอฟ เอ คัพที่ชนะคริสตัลพาเลซไป สองต่อศูนย์ และเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ยังเป็นตัวสำรองในขณะที่ทิโมแวนเนอร์ที่ถูกมองว่าอยู่ในสถานะที่แย่ไม่แพ้กันก่อนหน้านี้กลับมาเล่นได้ดีในช่วง สองถึงสาม เกมที่ผ่านมาจนยึดตัวจริงของทีมได้แล้วซึ่งในมุมมองของโค้ชชี้มาว่าช่วงเวลาที่เหลือของซีซั่นนี้เป็นโอกาสสุดท้ายของลูกากูที่จะกอบกู้เส้นทางอาชีพของตนเองกับทางทีมหลังผลงานย่ำแย่มาอย่างต่อเนื่องซึ่งลูกากูนั้นมีเวลาหกสัปดาห์ในการเซฟเส้นทางอาชีพของเขากับทาง chelsea คนมองที่แวนเนอร์และเขาก็ไม่ยอมแพ้ลูกากูต้องการแบบนั้นแต่เขาพลาดโอกาสไปโคกล่าวระหว่างจัดรายการทาง ไอ ที วี จากจังหวะที่ทางลูกากูได้ชาร์จจ่อแต่ชนเสาอีกครั้งเมื่อมันไม่ใช่สำหรับคุณคุณก็ไม่ใช่สำหรับมันนะส่วนด้านเอ็นไรท์กล่าวเสริมมาว่าเมื่อคุณก้าวผ่านสิ่งที่ลูกากูผ่านมานี่คือโอกาสที่คุณต้องการเท้าซ้ายของเขาใช้เท้าซ้ายของของนายซะโคยังกล่าวเสริมมาว่าผู้คนมองว่าลูกากูคือจิ๊กซอว์ที่หายไปมันไม่ได้เกิดขึ้นแต่มันยังสามารถกลับมาได้เร็วเท่าที่เป็นไปได้ฟุตบอลสามารถเปลี่ยนแปลงได้ในเกมเดียวในครั้งนี้ ลุ้น สาม กลุ่มทุนยื่นขอซื้อ chelsea ประกาศผู้ชนะในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ โดยการยื่นซื้อสโมสร chelsea ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะทราบผลในช่วงเดือนหน้า โดยเวลานี้มี สาม กลุ่มทุนที่ยื่นเทคโอเวอร์เข้ามา โดยการหาเจ้าของคนใหม่หลังจากทางโรมันอาบราโมวิชถูกทางรัฐบาลอังกฤษคว่ำบาตรซึ่งเป็นผลสืบเนื่องจากสงครามรัสเซีย เวลานี้ยังคงต้องลุ้นกันว่า สาม กลุ่มทุนที่ยื่นเข้ามานั้น ใครจะเป็นผู้ชนะการประมูล ซึ่งจะทราบผลในช่วงเดือนหน้าฐานี้มีความคืบหน้าเพิ่มเติมจากทางดาวินออสติน ผู้สื่อข่าวชื่อดังของ The Atlantic ได้เผยแล้วว่า chelsea เตรียมจะดึงพอลมิเชล อดีตแข้งอังกฤษที่ปัจจุบันทำงานกับทางโมนาโก มาเป็นผู้อำนวยการการกีฬา ซึ่งจะทำงานร่วมกับทางมาริน่ามากอฟกายาผู้อำนวยการสโมสร โดยทั้งสามกลุ่มทุนเห็นตรงกันให้สองคนนี้ร่วมการบริหาร chelsea อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ก็มีสี่กลุ่มทุนที่ยื่นซื้อเข้ามา และก็เป็นกลุ่มทุนของตระกูลริกเกตมหาเศรษฐีจากทางอเมริกานำมาโดยทอมริกเกตเจ้าของทีมชิคาโก้คับทีมเบสบอลชื่อดังในศึกเมเจอร์ลีกเบสบอลตัดสินใจถอนตัวจากการยื่นข้อเสนอขอซื้อกิจการของ chelsea ไปเป็นที่เรียบร้อย และทางแฟน chelsea เองก็ไม่ต้องการกลุ่มทุนนี้เข้ามาเนื่องจากทางโจริกเกตหนึ่งในสมาชิกของครอบครัวเคยพูดทำนองดูหมิ่นชาวมุสลิมเมื่อปี สองพันสิบเก้า ในครั้งนี้ เจอกันแน่ทูเคิลป้ายยาวหลัง chelsea เข้าชิง เอฟ เอ คัพพร้อมฝากถึง Liverpool นะ โดยกุนซือของทัพสิงห์สงคราม chelsea ประกาศอย่างชัดเจนแล้วถึงความพร้อมในการดวลทัพหงแดงในรอบชิงชนะเลิศกันอีกครั้ง โดยควันหลงหลังเกมที่ทาง chelsea สามารถเอาชนะคริสตัลพาเลซไปด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ ในรอบรองชนะเลิศศึก เอฟ เอ คัพประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา หลังเกมดังกล่าวโทมัสทูเคิลเนี่ยออกมาเปิดใจถึงชัยชนะดังกล่าวถือว่าเป็นการล้างอายหลังจากที่ปราชัยต่อทางเรอัล มาดริดจะทำให้ทีมต้องตกรอบ แปด ทีมสุดท้ายศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและก็ดีใจที่ได้กลับไปรีแมตช์คู่ชิงชนะเลิศกับทาง Liverpool กันอีกครั้ง หลังทั้งสองทีมเพิ่งจะเจอกันในฟุตบอลคาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่เอง มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแปลกใจและก็แปลกนะ ผลการแข่งขันที่มาดริดมันทำให้เรานั้นรู้สึกว่ายังดีไม่พอ เรายังมีความรู้สึกผสมปนกันไปมาอยู่ระหว่างถูกเขี่ยตกรอบทั้งที่เรานั้นอยากแข่งขันต่อ แต่มันช่วยให้เกมในวันนี้พวกเราเล่นกันได้อย่างสบายมากยิ่งขึ้นชัดเจนเลยนะ ผมภูมิใจในตัวนักเตะเป็นอย่างมาก ที่ผ่านมาแมตช์หนักๆมาตลอดสายสัปดาห์ที่ผ่านมากับทั้งเซาท์แฮมป์ตัน เรอัล มาดริด มาจนถึงคริสตัลพาเลซมาทำให้เห็นมาว่าทีมของเรานั้นมีกำลังบังชามากแค่ไหน ใช่แน่นอนว่าเรานั้นจะกลับมาแก้แค้นพวกเขา พวกเราไม่สามารถคว้าถ้วยคาราบาวคัพออกมาได้ แต่การกลับมาที่นี่ที่สนามเวมบลีย์สเตเดียมอีกครั้ง มันทำให้ผมภูมิใจในตัวนักเตะของผม นอกจากนี้มันทำให้เรานั้นรู้ว่าเรานั้นแข็งแกร่ง และก็พร้อมสำหรับเกมนี้อย่างแน่นอน ซึ่งพลพรรคสิงคราม chelsea จะเดินทางไปสู่รอบชิงชนะเลิศ ซึ่งจะโคจรมาพบกับทาง Liverpool ซึ่งจะแข่งขันในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ถึงนี้ และข่าว chelsea ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านติดตามกันต่อไปครับ